สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้เราพบกันนะครับ เวลาเดิมแต่เวลาถ่ายทำเปลี่ยนไปเนาะนะครับ วันนี้นะฮะก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำตอนเช้านะครับ เสียง ถ้ามีเสียงที่เกี่ยวกับพวกพี่ๆหรือน้องๆช่างทำงานต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะวันนี้เป็นเวลางานของเขาเลยเนาะปกติผมจะถ่ายตอนกลางคืนนะครับ แต่ด้วยความที่เดี๋ยวผม ต้องไปธุระต่อนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายทำตอนเช้าให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ วันนี้นะครับรถที่เรามาถ่ายทำนะครับ จะเป็น Ford Ranger ตัวสปอร์ตนะครับสปอร์ตเนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับแต่คันนี้นะครับเป็นตัวขับ 2 และก็เป็นตัวที่มีแพ็กเกจนะครับ Ford กลับมาทำหลังจากที่หยุดผลิตไปนะครับ กลับมาทำ100 คัน หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแจ้งมานะครับ ผมก็แจ้งตามที่ได้รับแจ้งมา อนาคตจะกลับมาไหมผมตอบไม่ได้นะครับ แต่เขาแจ้งมาว่า100 คันแล้วตอนนี้ที่ไล่เช็คไป เหลือน้อยแบบ โหน้อยมากอะครับ ใช้คำว่าหลักหน่วยนะครับ ในวันที่ก๊อฟถ่ายทำเนี่ยวันที่ก๊อฟถ่ายทำเป็นกลางเดือนพฤษภานะครับ เหลือแค่หลักหน่วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจสีไหนนะครับ ก็ลองสอบถามมันเข้ามาก่อนเพราะลูกค้าผมเนี่ยนะครับ ที่จองกันเข้ามาเนี่ยนะครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้กันอยู่เนาะนะครับ ทุกคนนะครับ ก็อันนี้ก๊อฟก็เลยมาแจ้งให้ทราบก่อนนะครับอ่ะ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ กดไปที่ เมนูวิดีโอ หรือกดไปที่ playlist ได้เลยครับก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้หมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น Ford Ranger Sport นะครับ เป็นตัวขับ 2 เป็นตัวแพ็กเกจ B นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ราคาจัดจำหน่ายก็ 144,000 บาทนะครับ เพราะว่าค่าแพ็กเกจ 60,000 บาทนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวพาไปชมนะครับ วันนี้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็เลือกติดนะครับชิ้นแรกนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับ เห็นไหมมันจะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมีความแบนนะครับ ความกว้างกว่านะครับ ออยเอาไป มีความแบนมีความกว้างกว่านะครับแล้วก็คันนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง FORD นะครับ หรือบางคนเรียกทรง Raptor นะครับ แต่ที่ผมเรียก FORD เพราะอะไรผมไม่อยากให้ลูกค้าหลายท่านสับสนนะครับ ที่ดูช่องผมเพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้วปุ๊บ ทีนี้ก็รีวิวจนชินเลย มันเคยเกิดมาแล้วนะครับ ที่ผมต้องมาเรียกอย่างเงี้ย เพราะลูกค้าซื้อรถกับที่อื่น แล้วบอกว่าใส่กระจังหน้า Raptor ความหมายลูกค้าครับลูกค้าเข้าใจว่าคือเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับก็คือที่เป็นชุดแต่ง Raptor เนาะ แต่สิ่งที่ลูกค้าได้มาคือกระจังหน้าตัวนี้แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์เลยตามเลยกันเข้าไปนะครับผมถึงเรียกกระจังหน้าตัวนี้ว่า FORD นะครับมันคือกระจังหน้า Raptor ที่หลายๆคนเรียกแหละมันเหมือนกันนะครับตัวพื้นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับคันนี้ ตัวหนังสือดำ นะครับไฟคันนี้ LED เป็นสีส้ม ไฟเราจะเลือกต่อไม่ต่อก็ได้นะครับตัวหนังสือเราจะเลือกเป็น3มิติเป็นสีอะไรก็ได้ตัว กระจังเราเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะครับชอบสีไหนแจ้งนะครับก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน ไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับเราหมุนล้อไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นจะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นตอนเราขับรถตอนกลางคืนนะครับตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์น ฉากกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นะฮะ นี่ระบบรถไล่จากข้างบนลงข้างล่างเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้างที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับกล้อง360องศามีระบบรักษาเลนนะครับมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเองนะครับมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบป้องกันการหลับในนะฮะคันนี้ก็ไม่เปิดภายในรถนะครับก็แจ้งก่อนนะเพราะรถลูกค้ากำลังมารับแล้วจะถึงแล้วนะครับคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นผิวเปลือกส้มพวกนี้ก็จะกันรอยและดูแลรักษาง่ายโช้คเป็นโช้ค monotube ตัวแพ็กเกจ B เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับก็ย้ำนะแพ็กเกจ B อย่างเดียวนะที่ตัวสปอร์ตเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับล้อเดิมขนาด18นิ้วเป็นหน้าเงาแบบนี้บางคนเรียก two-tone นะครับได้เหมือนกันหมดนะฮะ ยางเป็นยางเดิมนะครับเป็น Wrangler สเปคยาง255 65 R18 แก้มเป็นครีบระบายความร้อนตัว ครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟมือเปิดเป็นสีเทากาไฟนะครับ มีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตัวนี้เป็นกล้อง นะครับมีระบบเตือนจุดบอด blind spot นะคันนี้ใส่กันสาดนะครับเป็นกันสาดแต่งเห็นไหมกันสาดแต่งจะมีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับถ้ากันสาดแท้มันจะทรง slim ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้นะครับแล้วก็ มือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมีระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับ บันไดนะครับเป็นบันไดดำ นะครับนี่แล้วคันนี้ก็ใส่ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาตรฐานที่เราใส่กันนะครับเพราะตัวนี้ต่อถาด สัมภาระข้างบนได้ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาอยู่แล้วนะครับใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นตัวสีดำเข้าไปมันก็จะได้รับนะครับกับตัวครอบไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะครับหรี่กับเบรกเป็น LED เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้ มีไฟเบรกดวงที่3มีกล้องฝั่งที่โลโก้ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนมาถอยและระบบช่วยเบรกฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับเป็นแบบผ่อนแรงก็คือตัวเรื่องของ Easy Lift นะครับเพราะมันมีเหล็ก Torsion Bar เบาผ่อนแรงนะครับแต่ความแข็งแรงเหมือนเดิมภายในเป็นเบาะหนังนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรถรุ่นนี้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าจอกลางเป็น12นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ล็อกรถปลดล็อกรถ ดับรถสตาร์ทรถดูตำแหน่งรถ แจ้งเตือนรถมีปัญหา นะครับ เรียกรถสไลด์เข้าศูนย์ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ก็ มีโหมดการขับขี่ด้วย4โหมดนะครับก็ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะครับก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ